เดโชกับสุริยะเล็กคะแนนเสมอ 28 ต่อ 28 สุดท้ายกรรมการต้องชี้ชัดไปให้ทางสุริยะเล็กเลยครับ เบียดเอาชนะคะแนนเดโชไปได้แต่คะแนนเอกฉันท์นะ คือคะแนนเหมือนกันทั้ง 3 เสียงและทุกคนชี้ให้สุริยะเล็กชนะ คะแนนเป็นยังไงเดโช 10 ต่อ 9 3 เสียงยก 1 ยก 2 คือเดโชชนะแน่ๆแหละ 2 ยก แต่ยก 3 ครับ ยกเนี้ยสุริยะเล็กชนะ ชนะเพราะอะไรชนะเพราะได้ 2 นับครับ คือคะแนนมันจะเป็นการหักลบกลบหนี้ของการนับไปในแต่ละครั้ง เพราะได้นับ 1 ครั้ง คุณก็จะยังให้คะแนนเต็มอยู่ แต่คนที่โดนนับจะโดนลบแต้มออกไป 2 แต้มครับ ก็คือโดนนับครั้งแรกเราจะแพ้ 10 ต่อ 8 โดนนับครั้งที่ 2 เราจะแพ้ 10 ต่อ 7 แต่กฎมันก็มีอยู่ประมาณนี้ลดหลั่นกันไป เพราะว่าถ้าหากโดนนับ 3 ครั้งคือจับแพ้ไง เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยมีโอกาสให้โดนแค่ 10 ต่อ 7 มากที่สุด และทีนี้เดโชได้นับคืน 1 ครั้งถูกไหมฮะ ได้นับคืน 1 ครั้งของเดโชนั้นไม่เพียงพอครับ เพราะฉะนั้นแล้วคะแนนมันก็เลยนับเป็นนับ 1 ครั้ง คะแนนรวมทั้งหมดในยกนั้นจะเป็นสุริยะเล็กชนะ 10 ต่อ 8 ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรกับคะแนน 28 ต่อ 28 ทั้ง 3 เสียงนะครับ แต่ดูแล้วกรรมการมีสิทธิ์ที่จะชี้ให้สุริยะเล็กครับ คนที่ทำให้คู่ต่อสู้บอบช้ำมากที่สุดในช่วงท้ายเกมนั่นแหละ เป็นฝ่ายชนะไป นี่คือคะแนนที่ออกมาแล้วก็เป็นใบคะแนนนะครับจากลุมพินีเอ็กซ์มวยไทยเจ็ดสีของพี่ใหญ่ลำนาลายโพสต์ลงมาแบบนี้ครับ